ลูกไปเลย อร่อยค่ะ ไปได้เห็ดฟางมามาแกงค่ะเพื่อน อืม คำละ ครับเหรอ ผักสะเดาก็มีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอร่อยอร่อยจ้ะ ทานด้วยกันค่ะกินเลยค่ะ ข้าวก็ นี่ค่ะข้าว ไปได้เห็ดฟางมามาแกงค่ะเพื่อน อืม คำละ ไปได้เห็ดฟางมามาแกงค่ะเพื่อน อืม คำละผักสะเดาก็มีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอร่อยอร่อยจ้ะ ทานด้วยกันค่ะกินเลยค่ะ ข้าวก็ นี่ค่ะข้าว อู้ ผักสะเดาก็มีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอร่อยอร่อยจ้ะ ทานด้วยกันค่ะกินเลยค่ะ ข้าวก็ นี่ค่ะข้าว อืม เอาใหญ่ๆเลยติบใหญ่ๆเลยค่ะกินข้าวกันค่ะ ข้าวกันค่ะเพื่อนๆคำใหญ่ๆจะได้อิ่มไวๆเนาะ ครับเหรอ ลูกไปเลย อร่อยค่ะ อืม ครับเหรอ ผักสะเดาก็มีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอร่อยอร่อยจ้ะ ทานด้วยกันค่ะกินเลยค่ะ ข้าวก็ นี่ค่ะข้าว กระหล่ำนี่ก็หวานหวาน กระหล่ำนี่ก็หวานหวาน ลาบหมูกินกับสะเดาอร่อยมากเพื่อนๆเอาใหญ่ๆเลยติบใหญ่ๆเลยค่ะกินข้าวกันค่ะ ข้าวกันค่ะเพื่อนๆคำใหญ่ๆจะได้อิ่มไวๆเนาะ มาค่ะทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อืม ไปได้เห็ดฟางมามาแกงค่ะเพื่อนๆ อืม คำละ ครับหลาย กระหล่ำนี่ก็หวานหวาน ลาบหมูกินกับสะเดาอร่อยมากเพื่อนๆ แตก เป็นลูกๆเลยค่ะ แล้วก็มี ลาบหมู นะคะขอบคุณนะคะที่ดูคลิปให้ที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ รักค่ะ กระหล่ำนี่ก็หวานหวาน แกงใส่ใบแมงลักอืมอืม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนลูกไปเลย อร่อยค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนใหญ่ๆเลยติบใหญ่ๆเลยค่ะกินข้าวกันค่ะ ข้าวกันค่ะเพื่อนๆคำใหญ่ๆจะได้อิ่มไวๆเนาะ นะคะขอบคุณนะคะที่ดูคลิปให้ที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ลาบหมูกินกับสะเดาอร่อยมากเพื่อนๆ หน้านี้หน้าผักแล้วเพื่อนๆผักเยอะมากค่ะสลัดก็เยอะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน หน้านี้หน้าผักแล้วเพื่อนๆผักเยอะมากค่ะสลัดก็เยอะ อืม ชอบไหม ชอบไหม อืม ชอบไหม มาค่ะทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อืม ชอบไหม ชอบไหม ลูกไปเลย อร่อยค่ะ สลอง ชอบเพื่อน อร่อย มาค่ะทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ลาบหมูกินกับสะเดาอร่อยมากเพื่อนๆ อืม ลาบหลาย ลาบหมูกินกับสะเดาอร่อยมากเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ลาบหมูกินกับสะเดาอร่อยมากเพื่อนๆ ลูกไปเลย อร่อยค่ะ